สวัสดีครับวันนี้ผู้ช่อง The First Channel ครับที่ผมก็จะมาอัดเกมเดิมนะฮะ ก็คือตัวเกม The Rake เนอะซึ่งก็เออจะมาอัดเป็น อี พี ที่สองนะฮะว่าแบบเออผมกับเพื่อนผมจะแบบเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเนอะคืออย่าง อี พี ที่แล้วอ่ะคือแบบ ผมเอาตัวรอดไม่ได้ไง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าแบบทำไมนะ แต่ว่าก็แบบจะพยายามเอาตัวรอดได้กันนะฮะในรอบนี้นะครับ ก็หวังว่ารอบนี้คือแบบผมจะเอาตัวรอดได้จริงๆเนอะโอ้
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
คือแบบเพิ่งเปิดคลิปมาทำไมมันถึงแบบ เออกลัวเราหนจังเลยอ่ะ รอบเนี้ย แบบ โอ้ โอ้ โอเค ผมรู้แล้วแหละผมกำลังโดนละ <laughs> ถามจริง เปิดคลิปมามาเหรอ โอเคโดนตีมันดับแล้วโดนตีมันดับแล้วนะฮะ โอ้แบบเสียงเกมดังมากแบบขอรีเสียงเกมแป๊บนึงนะฮะ โอ้ เสียงเกมดังมาก เดี๋ยวกันแป๊บนึงผมเห็นคนสองคน นายเปล่า ไม่ใช่นะฮะ
และไม่ใช่
แบบผมอยู่ด้วยกันได้เปล่าวะแบบอยากอยู่ด้วยกันมากเลยตอนเนี้ย คือแบบตอนนี้มันน่ากลัวมากไงนะ ก็ เพิ่งแบบเปิดคลิปมาได้ไม่นานก็แบบโอ้โห กลัวเราหนจริงนะครับ เออเอาแล้วไอ้คนเมื่อกี้ ที่ดูรวยๆอยู่ไหนโอเคนะฮะ เออหวัดดี ไม่เป็นไรใช่เปล่า นะฮะ เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆกันนะฮะ อืมแต่แบบคือว่ามันมืดนะ นะฮะก็เออก็เออเร่งแสงเหมือนเดิมเนอะว่ามันมืดมากจริงๆอ่ะรอบเนี้ย เกมนี้ก็แบบยอมแล้วนะฮะว่าแบบมืดมากเนอะ
เขาอยู่ที่ เขาอยู่ที่หอคอย
นายเจอหอคอยได้ยังไงอ่ะคือแบบหาไม่เจอเลยตอนเนี้ยหอคอยอ่ะ
เขา เขาจะเปิดไฟแล้วกัน
เออเปิดไฟหน่อยจะได้เห็นนะฮะ อย่างตอนนี้คือแบบผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้อะ มัน
อ๋อ power outage power outage มันต้องใช้ไฟ
มันไม่มี power เขาก็ตก อ๋อ
อะไรเหรอ
อิน
ตายเหรอ
ก็เขาเขาเขาตกอีกแล้ว
โอเคเจอแล้ว power station อ๋อต้องเปิดไฟโอเคอันนี้กำลังเปิดไฟรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อึ๊บโอเค โอเคผมโดนช็อตนะฮะ
เปิดแล้ว
เปิดไฟนะ โอเคนะฮะนี่ก็เปิดไฟเรียบร้อยเนอะ เออยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อคนในเซิร์ฟนี้ <laughs> โดยการเปิดโอ้โห
โอ้
อยู่ข้างหน้าผม
เสียง
โอ้พระเจ้าช่วย อยู่ข้างหน้าผมเลย ตามไม่หน้าผม โอ้ ลุ้นมาก ไอ้นายเปิดไฟอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่มีคนอยู่ด้วย
โดนไล่แบบใกล้มากอ่ะมันก็แบบผมหนีรอดมาได้โชคดีมากนะฮะ
นั่นไงนั่นไข่ตัวทองทอง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแบบ อุโมงค์เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อแบบผมเข้าไม่ได้อ่ะ งง ช่างมันนะฮะ เออ คือผมต้องการแบบหา observation tower แบบด่วนๆเลยคือแบบนี้ก็แบบผมหา <laughs> แบบหา observation tower ไม่เจออ่ะตอนเนี้ย โอ้ ขอร้องโผล่มาหน่อย observation นายเปิดไฟอยู่ใช่ไหมเอาจริงๆเอา
ปิดอยู่เปิดแล้ว
โอเคละอันนี้ผมเห็นละ เฮ้ย observation tower ละ เปิดอีก เปิดอีกโอเคนะฮะ ผมมาถึง observation tower ละนะฮะ แบบครั้งแรกที่แบบผมมาถึงตอนกลางคืนนะ observation tower อะ โอ้มองไม่เห็น
โอ้ เสียงผี
อะไรเหรอ
ผีอยู่ข้างล่างเฟิร์สลองมองลงไปดิเฟิร์สลองมองไปดินายนายเห็นผีเขาเชื่อ
โอเคผมเจอเพื่อนผมแล้วนะฮะ ไหนไหนไหน เขาไม่เห็นอะ ไหนแบบคืออันนี้แบบมันมืดมากแบบผมมองอะไรไม่เห็น
เขาก็ไม่ เขาว่าเดี๋ยวมันก็จะออกมานี่ไม่นาน
แป๊บนึงนี่คือจะเช้ายังเนี่ยมันดูแบบดูสว่างขึ้นแล้วอะ อยู่ไหน ผมไม่เห็นผีอะ
อุ้ย เขาได้ยินเสียงคนตาย
เปิดไฟ เปิด แบบอุตส่าห์ไปเปลี่ยนฟิวไฟให้อ่ะ เปิดเปิดไฟ
เขาว่าเดี๋ยวมันเขาว่าเขาเห็นคนตายเมื่อกี้
เออ จริงเหรอ
เขาได้ยินเสียงคนตาย
ไม่อย่าอย่าคิดที่จะยุ่งกับไฟโดยเด็ดขาด คุณอะไรคุณรีเวนนท์ เอ็ม เอ็น เค นะฮะคือ จะยุ่งกับไฟ จะเปิด ผมจะเปิดไฟ เออ
โอ้เพเฟิร์สเฟิร์สปิดไฟผีอยู่ข้างล่าง
เช่น
ปิดไฟเฟิร์สผีเฟิร์สเห็นผีไหม
please อ่าผมกดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เออ โอ้
เฟิร์ส
อะไรอะ
พร้อมกระโดด
โอเคผมโดด โอ้ วิ่งเลยครับตอนนี้วิ่ง
ลงมาลงมาลงมา
เกือบไม่รอดอ่ะ เฮ้ยเพื่อนผมตายหมดแล้ว
โห
ทุกคนที่อยู่ที่นั่นคือตายหมดเลยอ่ะผมรอดอยู่แค่คนเดียว
ขนาดคนดาวมันยังไม่
เฮ้ย เฮ้ยผมขอโทษ
เออตายกันหมดเลย
โอ้ผมเห็นนะ <laughs> ผมเห็นผีวิ่งเข้าไปอยู่ในถ้ำตรงเนี้ย เออ ผมเข้าไม่ได้ด้วยดินะฮะ โอ้ บาดเจ็บหนักมากนะฮะ เฮ้ย ผมรอดอ่ะ เฮ้ย ผมดีใจมากนะครับ ผมรอด ผมว่าเสียใจมากเลยที่แบบผมทำให้แบบเพื่อนผมตายนะ ก็ทำไงได้อ่ะนะ แบบผมก็แบบไม่ได้ตั้งใจนี่ นี่ก็แบบผม loot ของอะไรได้ป่ะเนี่ยตรงเนี้ย แบบ loot ได้ป่ะ ไม่ได้นะฮะ อืม นี่อะไรอ่ะ scrap metal นะฮะ This can be exchanged นะฮะ for the shop for point นะฮะ โอเค แบบผมไปหา shop แล้วกันเนอะ แล้วตรงเนี้ย base camp ไม่มีอะไรนะฮะ อืม คือแบบตรงนี้ก็แบบผมหา shop ก่อนก่อนอื่นเลยนะ แล้วแบบคือหน้าผมแดงมากตอนนี้นะครับ อืม shop อยู่ไหน เอา stamina หมด <laughs> แบบ stamina ผมหมดนะฮะ วิ่งจนเหนื่อยเลยเนอะ shop อยู่ไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมเห็นกล่องนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ supply drop นะฮะ ผมได้อะไรมา วันหนึ่งผมเดินเอง คือแบบ ตอนนี้ผมเดินเอง อ๋อ ผมพิมพ์อยู่นะฮะ ไอ้นี่คืออะไรวิตามินเหรอ โอ้โอเค ผมเจอ shop แล้ว ผมเจอ shop แล้วนะฮะ โอเค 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 shop ครับ safe house เอ้า อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งคือผมเริ่มงงละ แล้วแบบ shop ผมอยู่ไหนอะ นี่คืออะไร Electrical Shock or Burn Hazard นะฮะ อืม อย่าเพิ่งมืด อย่าเพิ่งมืด คือแบบผมขอหา shop ก่อน ตอนนี้คือแบบผมเจอ Scrap Metal ไงนะฮะ เออ ผมเห็นอะไร อันนี้ power plant นะฮะ power plant มันก็แบบอยู่ใกล้กับ shop อะนะ ถ้าแบบผมจำไม่ผิดนะครับ เออ อยู่ไหน shop ได้โปรดโผล่มาเหอะนะครับ เออ แต่มันหา shop ไม่เจอจริงๆ อ๋อโผล่มา shop คือผมต้องการ point นะฮะ เออ โอเค ผมเจอ shop แล้ว ผมเจอ shop แล้วนะฮะ อย่าเพิ่งมืด อย่าเพิ่งมืด ได้โปรด ขอร้องอย่าเพิ่งมืด วิ่งบิกอึดใจเดียวนะฮะ อึดใจเดียว ถึงแล้ว merchant โอเค sell นะฮะ อันนี้มันขาย โอ้ ขายได้สี่สิบเลยเหรอ Grant Boost for Stamina นะฮะ for five second วิตามินจริงด้วยนะฮะ ขายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขายวิตามินดีไหมอ่ะ เขาควรขายวิตามินป่ะ
อืมแล้วขายก็ได้หรือจะเก็บไว้ฮิวก็ได้
เออ อืม อะไรเนี่ย this menu by item ไม่อะไม่ขายดีกว่านะครับ โอเค แย่ละ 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 อย่าเพิ่งมืดดิ
มืดแล้ว
โอ้ บ้าเอ้ย นะฮะ มืดละ ไหนเปิดไฟหน่อย เปิด observation tower หน่อย นะคือแบบผมต้องการแบบหาเพื่อนผมด่วนๆเลยเพราะแบบตอนนี้ก็แบบมันมืดไง โอเคนี่ผมแบบผมเจอ observation tower แล้วนะฮะ
เออเขาอยู่ที่บ้าน safe
โอเค ขอร้องละแบบผมหวังว่าแบบผมจะรอดนะ เฮ้ยผมอยู่แค่ observation tower อยู่แค่คนเดียวอ่ะ แบบผมคิดว่าแบบเพื่อนๆแบบคิดว่าแบบผมควรเปิดดีไหมอ่ะ ถ้าแบบถ้าแบบคิดว่าแบบผมควรเปิดก็แบบกดเอ่อคอมเมนต์หนึ่งนะแต่ว่าถ้าแบบเออคิดว่าแบบไม่ควรเปิดก็คอมเมนต์สองฮะก็ผมว่าแบบจะเปิดไปก่อนแล้วกันเนอะ โอเค อืม โอเคผมเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันอยู่ข้างล่างอ่ะนะฮะ แป๊บนึงคือมันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้แบบผมเห็นมันเดินผ่าน จริงนะ ผมเห็นมันเดินผ่าน เฮ้ยนายอยู่ไหนอะทำไมถึงไม่มีใครเลยอะ
เขาอยู่ใน safe house
โอเคมันมาละมันมาละ ไม่อย่ามาอย่ามา no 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 มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาโอ้มันขึ้นมาโอ้พระเจ้าช่วย ผมวิ่งสุดชีวิตเลยตอนเนี้ยมี stamina หมดไปเลย โอ้เออเออ มันมา safe house เหรอ โอ้แย่แล้ว ผมบาดเจ็บมากด้วยตอนเนี้ย ผมเจอรถเมล์แต่ว่าแบบผมไม่เจอ safe house อะ เก็บ stamina ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ คือแบบเจ็บมากตอนเนี้ยนะฮะ โอ้ ขอร้องได้โปรดอย่านะอย่ามีตัวอะไรนะ
ตอนนี้เขา safe มากเขาอยู่ในบ้านที่มืดตื้อประตูปิดล็อก
นายมีบ้านเหรออยู่ตรงไหน
ใช่
ผมไม่เจออ่ะ
เขามีบ้าน แต่พอนายเจอ
โอเคผมเจอ safe house แล้วผมเจอ safe house แล้ว โอเค
เขาเขาจะไม่ให้นายเข้าเขาจะข้างในมาข้างนอก
เฮ้ยขอร้องเปิดหน่อย ขอร้องจริงๆ
<laughs>
เปิด มันมา เปิด
เปิดไฟล่อเปิดเปิดไฟล่อมา
เปิดจริงๆ เปิด
<laughs> รอก่อน
เป
รอรอิก่อน
ด จริงๆ
อี อีอุ้ย
open มันมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิด
เปิดสิเปิด
เปิดเปิด
<sighs>
<laughs>
เขาจะจำไว้ เขาจะจำไว้ เออ โอ้อยู่อย่างนั้นแบบผมก็แบบอยู่ใน safe house แล้วกันนะแบบขอเร่งแสง เอามันเปิดไฟได้เหรอ
ได้อย่างเนี่ยสวิตช์ไฟ
อ้าว ไหน ก็ไม่บอก มันก็มืดอยู่ตั้งนานผมก็แบบเปิดไม่ได้นะฮะ
จะเปิด
เออเปิด เปิดไฟเลย
อ้าวเฟิร์ส
เปิดไฟเลย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเราไปสำรวจโลก
จะได้สว่างหน่อย
เฟิร์สตามมา
ทำไมเหรอ
เราไปเราไปสำรวจโลกกันเอาเฟิร์สตามมาตามมาตามมา
แน่ใจเหรอ
เฟิร์สตัดแน่แน่แน่ตามมา
ทำไมอ่ะ
ตามมาเร็ว ตามมาตามมา
เราอยู่ในนี้ไม่ปลอดภัยเหรอ
ไม่ไม่เขาพาไปที่ที่หนึ่ง ตามมาเลย
เออก็ได้นะฮะคือผมจะทำเพื่อท่านผู้ชมเพื่อนๆเนอะ อ้าว
ลาก่อนเฟิร์ส ไปปิดปิดครับ
โอ้โห
โอ้ชิต ชิต ปิดประตู เฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สอยู่ไหน
ผมบอกเลยนะฮะว่าแบบผม
เฟิร์สอยู่ไหน
ผมขอขอบคุณเพื่อนผมมากที่ปล่อยให้ผมไปตายนะครับ
เอาเฟิร์ส
จริงๆคือผมรู้สึกปลาบปลื้มมากนะฮะแบบ
ทำไมนายไม่เข้ามา เราอุตส่าห์เปิดประตูไว้ให้นาย
รู้สึก ยินดีปลื้มปิติ มากนะครับ แบบจริง
อ๋อผีมาผีมา
ๆผมมีความสุขมากกว่าที่แบบเพื่อนผมเตะผมออกมาแล้วก็
ผีมา ผีมา ผีมาผีมา
ปล่อยให้ผมตาย <laughs> ผมมีความสุขมากอ่ะ มากแบบมีความสุขมากจริงๆเพื่อนผมก็แค่ปล่อยให้ผมตายเองนะฮะ <laughs> เออ อุตส่าห์พยายามมาตัวรอดตั้งนานน่ะเดี๋ยวพอถึงตอนเช้าเมื่อไหร่ก็จบคลิปนี้กันนะฮะเพราะแบบมันเดี๋ยวมันจะแบบคลิปนานเกินไปอ่ะนะ <sighs> แบบเพื่อนผมหักหลังผมอ่ะ
โอเค
ทำกันได้ลง
อืม
เฮ้ยใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าแล้ว โอ้โห อยู่ตรงหน้าเลยอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้าเลย
อ๋อ
อยู่ตรงหน้าเลยอยู่ตรงหน้าเลย ไฟ โอเค โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้
โผล่มาอยู่ได้
<laughs>
โผล่แล้วหนาให้มีความสุขมาเลยไงฆ่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เออเออ แบบเรื่องนี้มันเกิดอะไรอ่ะแบบทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นกับผมอ่ะ แบบหัวร้อนมากอ่ะ
Nice happen.
จริงๆนะ
You did not survive.
คือแบบหัวร้อนมากนะครับ โอ้ นะฮะ ก็แบบเดี๋ยวก็แบบจบคลิปนี้กันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ